ทุกศาสนาสอนให้คนเป็นคนดี มีจิตใจโอบอ้อมอารี ช่วยเหลือผู้ที่เดือดร้อน เช่นเยาวชนในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ ที่นำหลักคำสอนของศาสนาอิสลาม มาเป็นแรงผลักดันในการร่วมกันช่วยเหลือสังคม
สิ่งที่ทำให้ผมได้มีแรงบันดาลใจในเรื่องของการทำงานจิตอาสาเพื่อสังคมเนี่ย ประการแรกเรานึกเรื่องของหลักศาสนาก็คือ คำว่าความสมบูรณ์ของมนุษย์นะถ้าในหลักของศาสนาคือคอยรุนัสยังฟาอุนัสคือ sebaik-baik manusia orang yang beri beri faedah pada orang lain คือคำว่าสมบูรณ์คำว่ามนุษย์จริงๆก็คือคนที่ให้ประโยชน์กับมนุษย์มนุษย์เพื่อนมนุษย์อื่น คือเราได้คำนี้แล้วมัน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 รู้สึกว่ามันมีพลังแล้วก็พอมองมองในในสังคมบ้านเราอ่ะ คือมันมันเห็นได้ชัด มันทำให้เป็นพลังบวกเป็นแรงเป็นเชื้อเพลิงเป็นเป็นอะไรทุกสิ่งทุกอย่างที่เราจะขับเคลื่อนในเรื่องของงานงานจิตอาสาครับผมเชื่อว่าคนที่เป็นจิตอาสาเขาก็ลำบาก เขาก็ต้องการความช่วยเหลือเหมือนกันแต่นี่ถ้าเรามัวแต่ว่าเรารอคนที่จะช่วยแล้วเราไม่ไม่ไม่เป็นผู้มือบนที่จะไปช่วยเขาก่อนอ่ะคือสังคมมันก็จะไม่เกิดสิ่งที่ดีเขาก็เลยมีเอาพลังตรงนี้ครับไปช่วยแล้วก็อีกอย่างนึงในเรื่องของสังคมเองจากที่ว่าผมเองก็เป็นเยาวชนนอกระบบคนหนึ่ง ที่หลายๆช่วงอ่ะของคนอ่ะมันก็จะแตกต่างกันในเรื่องของเด็กเยาวชนแล้วก็ผู้ใหญ่มุมมองแนวคิดอะไรมันก็จะแตกแตกแตกต่างกัน แล้ว เราได้ไปใช้ชีวิตตรงนั้นอ่ะมันจะเห็นได้ชัดว่าในในเรื่องของจิตอาสานี่มันสำคัญ เพราะเยาวชนเป็นคนที่มีแรงเป็นคนที่มันทุกสิ่งทุกอย่างมีพลังอ่ะคือเพียงแต่ว่าเราเอาตรงเนี้ยมามาใช้ในเรื่องของจิตอาสามันจะมันก็ให้เกิด ปัญหาอุปสรรคนี้ที่เราเจอในการทำงานจิตอาสาเพื่อสังคมเนี่ยอย่างแรกก็คือ ในเรื่องของความไม่เข้าใจ บางทีคนก็มองในเรื่องของเราไปช่วยเนี่ยบางทีเขาก็มองว่าเออเราเป็นหน่วยงานหรือเราเป็นคนที่มีศักยภาพที่ไปช่วยจริงๆแต่จริงๆเราก็เป็นแค่เยาวชนจิตอาสาที่จะไปช่วยบางทีเขามองเราใหญ่เกิน โตเกินก็มีสร้างภาพอะไรก็มีครับก็เชื่อว่าการที่เราจะไป ทำงานจิตอาสาอย่างแรกคือใจ คือใจแล้วแน่นอนอยู่แล้วคือเรารู้ตัวดีว่าเราทำอะไรอยู่ พอเรารู้ตัวดีว่าเราทำอะไรอยู่ในที่นี้เราก็จะเอาภาษาตรงนี้คือเราฟัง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 อย่างเดียวแล้วก็มาวิเคราะห์อีกทีหนึ่งว่าไอ้สิ่งที่เขาพูดเนี่ยอะไรเป็นสิ่งที่ดีที่เราเอาสามารถเอาสิ่งที่เขาที่เสียงจากที่คนอื่นพูดไม่ว่าจะเป็นแง่ไม่ดีหรือแง่ดีเอาไปใช้ในพลังบวกไอ้สิ่งที่เป็นลบเราก็จะแค่ฟังอย่างเดียว การการทำจิตอาสาทำ ความเหนื่อยความที่เหนื่อยแล้วก็ทุกสิ่งทุกอย่างที่เราอดทนมาคือเราแลกด้วยความสุข ไม่ว่าจะเป็นความสุขมนุษย์อะทุกคนก็ต้องการความสุขความสุขในที่นี้มันมัน ไม่ใช่ว่าเงินทองและสิ่งที่เราไปช่วย เพื่อนมนุษย์เนี่ยแล้วเพื่อนมนุษย์ที่ลำบากเราไปช่วยแล้วสิ่งที่เขายิ้มออกมาอันนั้นคือมันมันเหมือนกับว่า มันมันจะเทียบราคาไม่ได้กับที่เราเป็นเยาวชนจิตอาสาไปช่วยเขาก็อยากจะฝากให้กับน้องๆเยาวชนที่ชมอยู่ก็อยากจะให้ในเรื่องของจิตอาสาผมผมเชื่อว่าการที่เรามีจิตอาสาไปช่วยเหลือสังคมอ่ะมันจะทำให้เราอ่ะ เกิดจิตใต้สำนึกที่ดีเพราะว่าจิตใต้สำนึกของคนอ่ะถ้าทุกคนอ่ะมีจิตใต้สำนึกที่ดี สังคมมันก็จะดี
จากการทำงานของเยาวชนจิตอาสาจะเห็นว่าสังคมมีการเปลี่ยนแปลงที่ดีมีความสามัคคีและเป็นตัวอย่างให้กับเยาวชนรุ่นหลังต่อไป